ทำ ทำท่าอะไรก็ได้ทำท่าอะไรก็ได้นะบ๊ายบายเลย เดินเดินไปครับเดินไปเลยครับเดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย ขอบคุณครับ อ่าดอกไม้ของใครอย่าลืมนะครับดอกไม้ของใครนะครับ อันนี้น้องๆจากมอมหิดลนะครับ มาจากกันนะครับ
เพราะว่าพอดีเห็นว่ามีชั้นล่างเขาน่าจะขึ้นได้ ก็เลยเดี๋ยวให้เขา
นี่เลยครับดอกไม้ของใครอย่าลืมนะดอกไม้ของใคร ทูบนะครับทูบดอกไม้ทูบ ดอกไม้ทูบของใครมารับไปเร็ว สวยงามนะครับสวยงาม โอเคนะครับท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อมาที่นี่ได้เลยครับชุมชนบ้านแหลมสุพรรณนะครับกติกาครับชมแล้วชอบจองก่อนเที่ยว คนเดียวก็เที่ยวได้นะครับหรือดูเขา ข้อมูลเบื้องต้นก่อนดูที่ชื่อว่าเพจเพจชื่อว่าชุมชนบ้านแหลมสุพรรณนะครับ หรือใครไม่ถนัดเรื่องเพจก็พิมพ์เข้าไปใน Google พิมพ์คำว่าชุมชนบ้านแหลมสุพรรณมันก็จะขึ้นมาที่นี่มีที่พัก โฮมสเตย์เรือนไทยริมแม่น้ำสุพรรณบุรีด้วยนะครับกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับก็อยากให้ทุกคน มาสัมผัสนะครับบริเวณเราก็กว้างขวางนะครับ สะดวกสบายนะครับมีแผนผัง องค์กรความเป็นมาของชุมชน ทุกอย่างให้ได้ เรียนรู้กัน นะครับขึ้นมาอีกทีนะครับ นี่นะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆที่อยากให้ทุกคนได้ เข้ามาศึกษาเรียนรู้มาสัมผัสกัน
กินค่ะพูดง่ายกลางวันอ่ะไปกินกลางคืน
นะครับ
เปลี่ยนเวลาค่ะเปลี่ยนเวลาลูกเปลี่ยนเวลา
กลางวันกินอะไรก็ได้เลย
เลยก็ได้เนี่ยไปกินหกโมงสิบ
คนเคร่งมากๆน้ำลายแต่ก็ไม่กลืนเลย
ไม่คืนใช่
นี่นะครับ มาเลยนะครับ บายบาย
น้องน้องจะไม่
วันนี้น้องๆก็มาจากมอมหิดลนะครับมันก็ด้านหน้าของของ ของชุมชนบ้านแหลมที่ศูนย์ชุมชนเนี่ยนะครับก็บ้านสวนแผ่นดินแม่เนี่ยเป็นศูนย์ของชุมชน ก็ด้านหน้าติดถนนเลยนะครับก็สะดวกสบาย เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับ วันนี้น้องมหิดลมาหนึ่งรถ บัสหนึ่งคันก็สี่สิบห้าคนแล้วครับ น้องๆเขาเอ่อมีปัญหาเรื่องการได้ยินนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เป็นอุปสรรคในการที่จะมาสัมผัสรู้ของวิถีของชุมชนเรานะครับ เราก็ดูแลได้ เพราะจริงๆเราก็จะมีล่ามที่เขาคอยแบบผู้แปลภาษาให้นะครับ อันนี้ดูไหมนะครับ นี่น้องๆก็เดินออกออกมากันแล้วนะครับออกมาด้านหน้ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ bye bye ให้น้องๆกันนะครับ bye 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 เลยครับ bye bye นะครับน้องๆขึ้นรถแล้วครับขึ้นรถแล้วนะครับ bye bye เลยนะครับ bye bye เลยนะครับ bye bye จะ bye bye เดี๋ยวอัพลงอัพลง YouTube นะครับ bye bye ครับ bye bye ครับ bye bye นะครับ bye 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 นะครับ bye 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 น้องๆไปแล้วนะครับอ่าเฮ้ <laughs> วิ่งมาดูกล้องวิ่งดูกล้องด้วยนะครับมาทีหนึ่งนะครับ bye bye นะครับ bye bye นะครับ bye bye จ้า bye bye นะครับ ก็มามาเยี่ยมชมเราได้นะครับ ชุมชนบ้านแหลมสุพรรณยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับนะฮะถนนใหญ่นะครับ สะดวกสบายนี่ตอนนี้คุณแม่ก็ออกมาส่งด้วยพี่อ่านะครับน้องๆเราขึ้นรถกันแล้วโอเคครับโอเคนะครับสวัสดีครับ แล้วพบกันนะครับ ที่เพจชื่อว่าชุมชนบ้านแหลมสุพรรณนะครับ ใครสนใจก็ดูรายละเอียดได้นะครับ สวัสดีจ้า แม่พูดเลยสิชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้า
อ้าวชุมชนตำบลบ้านแหลม
แหลมสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อ่านะมาเจอคุณแม่ผมได้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับ